ศุภจี สุธรรมพันธุ์ ผู้รัฐมนตรีพร้อมกับการเปิดเผยข้อมูลในงาน Thailand Economic Outlook สองพันยี่สิบหก Out of the Trap ที่จัดขึ้นโดยกรุงเทพธุรกิจศุภจี อธิบายว่าประเทศไทย เจนจากปัญหาเศรษฐกิจโลก และสี่เทรนด์กระแสโลกทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตน้อยลงอีกทั้งประเทศไทย ต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใน สาม ด้านเพื่อออกจากกับดักเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นความสำคัญสำหรับการเติบโต และการเข้ามาในประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านหนึ่ง ปรับโครงสร้างการค้าสินค้าเกษตรสู่เกษตร แม่นยำด้าน สอง มุ่งสู่ตลาดอาหารแห่งอนาคตด้าน สาม พัฒนาระบบนิเวศทางการค้าสู่ดิจิทัลศุภจีอธิบายว่าประเทศไทยต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใน สาม ด้านเพื่อออกจากกับดักเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นความสำคัญสำหรับการเติบโตและการเข้ามาในประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านหนึ่ง ปรับโครงสร้างการค้าสินค้าเกษตรสู่เกษตรแม่นยำด้าน สอง มุ่งสู่ตลาดอาหารแห่งอนาคตด้าน สาม พัฒนาระบบนิเวศทางการค้าสู่ดิจิทัล ศุภจี อธิบายว่าประเทศไทยต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใน สาม ด้านเพื่อออกจากกับดักเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นความสำคัญสำหรับการเติบโตและการเข้ามาในประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านหนึ่ง ปรับโครงสร้างการค้าสินค้าเกษตรสู่เกษตรแม่นยำด้าน สอง มุ่งสู่ต่อ ลาดอาหารแห่งอนาคตด้าน สาม พัฒนาระบบนิเวศทางการค้าสู่ดิจิทัล ศุภจี อธิบายว่าประเทศไทยต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใน สาม ด้านเพื่อออกจากกับดักเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นความสำคัญสำหรับการเติบโตและการเข้ามาในประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านหนึ่ง ปรับโครงสร้างการค้าสินค้าเกษตรสู่เกษตรแม่นยำด้าน สอง มุ่งสู่ตลาดอาหารแห่งอนาคตด้าน สาม พัฒนาระบบนิเวศทางการค้าสู่ดิจิทัล